สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ พ่อก็จะพาหนูหนูมาอยู่ที่ขานุกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอขานุวรลักษบุรี ตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่น ที่ริมปิง นะวันนี้พ่อก็ พาหนูเนี่ยมาอยู่กับพ่อที่วิทยาลัยการอาชีพขานุวรลักษบุรี นะตอนเย็น ก็พาหนูเนี่ยมาเล่นที่สนามเด็กเล่น นี่เพลินเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูเล่นอย่างอื่นบ้างนะลูกเนาะ อ่ะไปไหนไปไหน เออ เล่นชิงช้าสนุกเปล่า อ่าไปเล่นสไลเดอร์เลยไป อ่าบะหมี่ไปไหนแล้วลูก โอ้บะหมี่อยู่สไลเดอร์บะหมี่มาทางนี้เร็ว นี่เอาต่อมาทางนี้เร็ว นี่ปรับเอาเราเบาๆไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ บะหมี่ไม่ต้องรีบครับ อ่าขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้น อ่าไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดถอดแล้วมันสกปรก อ่าโอ้เหยียบเชือกเหยียบเชือกอ้าว โอ้เก่งมากครับเก่งมากบันไดบันไดเชือกโอ้เก่งมากครับ อันนั้นมันฝืดหน่อยนึงมันฝืดหน่อยนึงลูก เอาใส่รองเท้าใส่รองเท้า เดี๋ยวตะปูจะตามเท้านุ่นๆไปเล่นชิงช้ากับต่อเอาต่อเล่นชิงช้า เออระวังระวังระวังไม่ดูน้องเลยหนูนี่ ระวัง เนี่ยสไลด์มาทางนี้เลยลูก เออฟื้อ อ่ะตรงไหนต่ออีก
คุณไฟเลย
ฮะ อ้าวเติมพลังแล้วเหรอ อ่าขึ้นไปเลย
พ่อ
ครับ
พ่อ
ครับ
สมมติว่า
สมมุติว่า
สมมติว่านี้คือ
อันนี้เป็นบ้านอืม
พ่อสมมติว่านี้คือบ้านทำไมที่ไม่ได้ท้าทายใครเนี่ย สมมติว่าพ่อกลับมาบ้านได้
เออ กลับมาบ้านปุ๊บเล่นสไลเดอร์เลยใช่ป่ะ ปื
ใช่
น
ใช่รอนคือไทเกอร์
เออ
พ่อพ่อจ๋าเป็น
อ่ะ อ่ะสไลเดอร์ ไปตรงไหนอีกอุโมงค์อุโมงค์ไปยัง
พ่อต่ออยู่ไหน
น่ะต่อเล่นชิงช้าอยู่น่ะ สนุกเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มานอนกับพ่อ โอเคป่ะเล่นให้มืดเลย
เล่นให้มืดเลยเหรอ
เออแล้วก็นอนกับพ่อหนึ่งคืน
ทำไมน่ะแม่พ่อถึงเล่นสนามเด็กเล่นให้มืด
เฮ้ยพรุ่งนี้วันพุธ
พุธพฤหัส
วาย พรุ่งนี้วันพุธ พฤพฤหัสอืม บะหมี่เล่นอะไรเอ่ย โอ้ บะหมี่ลอดอุโมงค์ โอเคโอเค ลอดอุโมงค์เลยลูก ครับ บะหมี่ลอดอุโมงค์เลย มุดเข้าไปเลย เหินป่ะลูก เหินมากเลย
กินไปด้วยเล่นไปด้วย
โอ้โห เนี่ยพ่อพ่อยังเล่นไม่ได้เลยเห็นไหมมือพ่อเต็มขนมเลยเนี่ย ถือขนมไว้เต็มเลยบะหมี่เล่นเลยนะครับ เอาบะหมี่ขึ้นไปเลยครับ ทำไมไม่ใส่รองเท้าลูก เอาถือขวดน้ำก่อน อืม อืม ไหลลงมาเลย เออน่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ เอาไว้เท่านี้กันก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรถัดไป เดี๋ยวลูกๆตามติดตาม ได้ที่ช่องของลูกนะ อ่ะ คลิปนี้ คลิปนี้พ่อพามาเล่นที่ อ่า สนามเด็กเล่น อยู่ที่อำเภอขานุวรลักษบุรี ติดกับ อ่า แม่น้ำปิง นะ นี่นี่นี่ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบ หก มีนาสองห้าหกเจ็ดนะลูก เออ อ่ะ เล่นให้สนุกเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรถัดไป เดี๋ยวไปดูกันเลย